โดนะ เป็นอะไรอ่ะเครียดเหรอเพื่อน เป็นอะไรบอกกันได้นะ
เรามีเรื่องเครียดๆแบบว่าธุรกิจไส้กรอกของเราอ่ะมันกำลังจะเติบโตใช่ไหมแต่ว่าเรามีปัญหาด้านการจัดการวัตถุดิบภายในร้านแล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
โดนัทรู้จักระบบ เอ็ม อาร์ พี ป่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันคือรถไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ มันคือ Material Requirement Planning ค่ะ
อ๋อมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันเป็นระบบที่ใช้จัดการวัตถุดิบนะ แล้วก็วางแผนไอ้วัตถุดิบต่างๆภายในร้านนะจ๊ะ
ถ้าเกิดอยากให้ธุรกิจนี้ เอ็ม อาร์ พี ต้องทำยังไง
มันมีระบบตัวหนึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งชื่อว่า SAP Business One เนี่ยซอฟต์แวร์เนี้ยมันสามารถช่วยจัดการแผนการสั่งซื้อของวัตถุดิบได้นะ เนี่ยนอกจากนี้นะมันยังช่วยรวบรวมระบบต่างๆภายในองค์กรได้ด้วยนะ
อ่ะจริงเหรอแล้วเราจะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทางไหนอะ
นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเราเอาคลิปให้ดูเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ระบบ SAP Business One นะคะ คือระบบที่ถูกออกแบบเพื่อให้เห็นทุกภาพรวมในการดำเนินงานที่สำคัญทั้งหมดในธุรกิจค่ะ ช่วยให้สามารถควบคุมต้นทุน เพิ่มยอดขาย ปรับปริมาณการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้เข้าใจธุรกิจได้ดีขึ้นค่ะ SAP Business One นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางค่ะ คุณสมบัติหลักที่สำคัญที่สุดของ SAP Business One นะคะ คือการจัดการด้านการเงิน SAP Business One นะคะนำเสนอชุดเครื่องมือที่ครบถ้วนสำหรับการดำเนินงานทางการเงินที่คล่องตัว เพื่อช่วยให้ธุรกิจปรับปรุงอัตรากำไร ลดข้อผิดพลาด และช่วยให้ตัดสินใจทำกำไรได้มากขึ้น เครื่องมือเหล่านี้รวมถึงการบัญชี ระบบการจัดการสินทรัพย์ถาวร คุณสมบัติทางด้านการธนาคารและการกระทบยอด และการรายงานและการวิเคราะห์ทางการเงินค่ะ
ต่อมาคือการจัดการการขายและลูกค้านะคะ ด้วยเครื่องมือนี้ผู้ใช้สามารถดูแลกระบวนการขายที่สมบูรณ์และวงจรชีวิตลูกค้าตั้งแต่การติดต่อครั้งแรก จนถึงการขายขั้นสุดท้ายค่ะ ซึ่งบริการหลังการขายนะคะ และการสนับสนุนคุณลักษณะนี้มีเครื่องมือในการจัดการการขายและโอกาส การจัดการแคมเปญการตลาด การจัดการลูกค้า การจัดการการบริการ และการรายงานการวิเคราะห์ค่ะ ต่อมานะคะคือการจัดซื้อและการควบคุมสินค้าคงคลังค่ะ คุณลักษณะนี้จะช่วยปรับปรุงแนวทางการจัดซื้อและการควบคุมต้นทุน โดยทำให้ผู้ใช้สามารถจัดการรอบการสั่งซื้อเพิ่ม ชำระเงินทั้งหมด ซึ่งรวมถึงใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ การคืนสินค้า และการชำระเงินค่ะ เครื่องมือนี้นะคะ รวมถึงการจัดการข้อมูลหลัก กระบวนการจัดซื้อที่คล่องตัว บัญชีเจ้าหนี้ การรวมคลังสินค้า และการบัญชี ตลอดจนความสามารถในการสร้างรายงานแบบบูรณาการ ที่มีข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดและภาพรวมธุรกิจนะคะ คุณลักษณะนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างรายงานที่ตรงเวลา ปรับแต่งได้ และถูกต้องตามข้อมูลจากทั่วทั้งธุรกิจค่ะ ซึ่งผู้ใช้สามารถสร้างรายงานโดยใช้เครื่องมือที่ใช้งานง่าย การวิเคราะห์ด้วยตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ล่วงหน้า และการแสดงข้อมูลเป็นภาพค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะคือการวิเคราะห์และรายงานค่ะ โมดูลนี้นะคะจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถตัดสินใจทางธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น โดยรวบรวมข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดแบบเรียลไทม์และทำให้พร้อมใช้งานทั่วทั้งบริษัทผ่านแดชบอร์ดและการรายงานค่ะ
ซอฟต์แวร์นี้ดีจังเลย
เนี่ยน่าสนใจนะโดนัทโดนัทเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม เอส คอนซัลท์ ดอท คอม นะข้อมูลเนี้ยมันจะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับ SAP Business One
ขอบใจมากนะเพื่อนเดี๋ยวเราลองศึกษาดู
โอเคไม่ต้องเครียดแล้ว